สูงทุกรูป กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันขอเรียนให้ท่านได้รับทราบถึงความเป็นมาของข้อตกลงการปฏิบัติในงานบำเพ็ญกุศลศพของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่านดังนี้ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้ป่วยและผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง ซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้ล้วนมาจากการบริโภคอาหารที่มากเกินความจำเป็นของร่างกาย เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทีมงานสร้างสุขภาพในเขตเทศบาลเมืองน่าน ซึ่งประกอบด้วยโรงพยาบาลน่าน เทศบาลเมืองน่าน เครือข่ายภาคประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยชมรมหัวหน้าบ้านในเขตเทศบาลเมืองน่าน กลุ่มสตรีแม่บ้านในเขตเทศบาลเมืองน่าน ชมรมอสม.ในเขตเทศบาลเมืองน่าน และชมรมผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองน่าน จึงได้มีการประชุมหารือร่วมกันเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2559 ได้ข้อตกลงร่วมกันในการปฏิบัติในงานบำเพ็ญกุศลศพของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน อยู่ 4 ข้อด้วยกันคือ ข้อที่ 1 ในการจัดเลี้ยงอาหารในงานบำเพ็ญกุศลศพนั้น ถ้าเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ให้งดอาหารประเภทเนื้อสัตว์สุกๆดิบๆ ข้อที่ 2 หลังจากการสวดพระอภิธรรมศพในแต่ละคืนนั้น ให้งดเลี้ยงอาหารและอาหารว่างที่มีแป้งและน้ำตาลสูง เช่น อาหารที่ผสมเครื่องดื่มประเภทช็อกโกแลต อาหารประเภทน้ำหวาน น้ำอัดลม ถ้าจะมีการเสิร์ฟอาหารนั้น ให้มีเฉพาะน้ำดื่ม หรือน้ำดื่มสมุนไพรที่ไม่หวานเท่านั้น ข้อที่ 3 ให้งดเลี้ยงเหล้า เบียร์ และงดสูบบุหรี่ในงานบำเพ็ญกุศลศพ และข้อที่ 4 งดใช้กล่องโฟมเป็นภาชนะบรรจุอาหารในงานบำเพ็ญกุศลศพ ในการที่จะขับเคลื่อนประเด็นทั้ง 4 ประเด็นให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนั้น เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะมีความลำบาก เนื่องจากว่าทั้ง 4 ประเด็นถือว่าเป็นวัฒนธรรม เป็นฮีตฮอยของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน ที่ปฏิบัติกันมาสืบเนื่องช้านาน ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องมีความกล้าที่จะต้องยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ว่าผลกระทบนั้นจะมาในด้านบวกหรือด้านลบก็ตาม 1 เดือนผ่านไปหลังจากที่เราได้มีการประชุมร่วมกันแล้ว เทศบาลเมืองน่านก็ยังไม่สามารถที่จะริเริ่มในงานใดได้ ต่อมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2559 ทีมงานสร้างสุขภาพในเขตเทศบาลเมืองน่าน ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อศรีนวลสวนทะ ผู้สูงอายุซึ่งมีอายุมากที่สุดในเขตเทศบาลเมืองน่าน คือท่านมีอายุ 100 ปี 3 เดือนกับ 20 วัน ทีมงานสร้างสุขภาพ จึงได้นำประเด็นดังกล่าว ลงมาพูดคุยกับบรรดาลูกหลานของคุณพ่อศรีนวลสวนทะ เนื่องจากเห็นว่าคุณพ่อเป็นผู้ที่สามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีและลูกหลานได้เอาใจใส่เป็นอย่างดีจนทำให้คุณพ่อมีอายุถึง100 ปี ในการเข้ามาพูดคุยนั้น เราก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นหรือมั่นใจว่าประเด็นทั้ง4ประเด็นจะสามารถขับเคลื่อนได้หรือไม่ เพราะว่าเราได้ทราบข่าวว่าบรรดาลูกหลานของคุณพ่อศรีนวลสวนทะ ซึ่งท่านเป็นข้าราชการที่มีฐานะมีหน้าที่ตำแหน่งในสังคมมีเพื่อนฝูงมากมาย และก็ได้มีการเตรียมงานในการจัดงานเป็นอย่างดีไว้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่หลังจากที่ได้มาพูดคุย ทำให้ท่านเนี่ยได้เห็นผลกระทบ ว่า สุขภาพของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน ถ้ายังปฏิบัติกันอยู่อย่างนี้ ก็คงจะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ท่านเลยให้ความร่วมมือและตอบรับตกลงในการที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของการประชุมทั้ง4ข้อ ดังนั้นในงานการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพในครั้งนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงจะเห็นนะคะว่า จะไม่มีการเลี้ยงเหล้าเบียร์ในงาน จะไม่มีการสูบบุหรี่ในงาน ไม่มีการเลี้ยงอาหารประเภทเนื้อสัตว์สุกๆดิบๆ และก็หลังจากที่ พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมศพเสร็จแล้วนะคะ จะไม่มีการเสิร์ฟอาหารว่าง จะมีแต่เพียงแค่น้ำดื่ม หรือบางคืนนั้นอาจจะเป็นน้ำสมุนไพรที่ไม่หวานเท่านั้น ทีมงานสร้างสุขภาพในเขตเทศบาลเมืองน่าน ต้องขอขอบคุณบรรดาลูกหลานของคุณพ่อศรีนวลสวนทะ ที่ท่านได้มีความกล้ากับการที่จะเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และดิฉันเชื่อมั่นและหวังว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบของการเปลี่ยนแปลง การจัดงานบำเพ็ญกุศลศพของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่านในชุมชนต่างๆต่อไป ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม